สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเอาคลิป ลูกของแม่น้ำใสนะคะ น้องเศรษฐีเจ้าสัว มั่งมีสีสุขนะคะ เอามา ให้ชมกันนะคะ รู้สึกว่ามั่งมีเขาจะง่วงนอนมากนะคะเขาจะแบบ เขากินอิ่มแล้วเขาก็ง่วงนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ง่วงตามนะคะ เพื่อนๆไม่ง่วงตามแล้ว ก็ เลยเอาความน่ารักความชุลมุนมาให้ชมนะคะ น้องเศรษฐี น้องเศรษฐีแล้วก็น้องสีสุขนะคะนี่หน้าตาเขาจะต่างกันอยู่ที่จมูก สีสุขจะจมูกสีขาวเยอะต้องเศรษฐีตรงนี้จะมีจมูกตรงจมูกสีดำๆเยอะนะคะ ยังไม่ตื่นนะคะ ยังไม่ตื่น มั่งมียังนอน ขี้เซายังไม่ตื่นนะคะ นี่เป็นช่วงเช้านะคะ นี่เป็นช่วงเช้าที่ตื่นขึ้นมาจะ ต้องให้อาหารเปียกเขาก่อน แล้วก็ให้เขากินนมแม่เขา แล้วเขาก็จะ เดี๋ยวเขาเล่นกันมากๆ เขาก็จะง่วงแล้วเขาก็จะนอน นี่นี่นี่ น้องเศรษฐีนะคะ น้องเศรษฐี แล้ว ถ้าเขาง่วงนะคะ เขาจะนอนบนชั้น มันนี่มันจะเป็น2ชั้นเนาะกรงเนาะสองชั้น3ชั้นนั่นแหละค่ะกรง แต่มันก็เป็นกรงที่แคบๆนะคะกรงที่แคบๆสำหรับแมวเด็กอยู่ก็ถือว่าไม่อึดอัดเท่าไหร่นะคะ ดูสิคะเดี๋ยวเขารำคาญเดี๋ยวเขาก็ตื่นนะ โอ้ย นุกจะย้ายเขาขึ้นไปนอนตรงชั้นแล้วนะคะ เพราะว่าเขาโดนเพื่อนกวนเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนั่นนั่นนั่นโอ้ยได้ไม่ได้นอนดีหรอก นุกจะ วันนี้ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ นึกว่าจะเล่าเรื่องแมวลูกแมวที่ทุ่งนาให้ฟังนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวไล่เลี่ยกันกับประมาณเด็กทั้งสี่เนี่ยค่ะ มันเป็นบ้านที่เขาสร้างไว้ที่ทุ่งนา เป็นบ้านสำหรับ ไว้พักเวลาทำไร่ทำนานั่นแหละค่ะ แต่ว่า มันเป็นปูนนะคะ มันเป็นบ้านปูน อยู่ใกล้ๆตรงที่นุกไปให้อาหารเด็กๆนะคะ อาหารเด็กๆที่ทุ่งนาค่ะ ที่ปากทางเข้าวัดนะคะ อุ๊ย <laughs> ขึ้นมาแล้ว หน้าตาเอาเรื่องมากเลย หน้าตาแบบว่าฉันยังง่วงอยู่เลยอะไรกันเนี่ย ทุกคนกวนฉันหมดเลย ฉันจะนอนฉันก็ไม่ได้นอน <laughs> หน้าตาเอาเรื่องมาก อันนี้น้องมั่งมีนะคะ น้องมั่งมี นั่นแหละค่ะ มีแมวน้อย มีลูกแมวค่ะ ตัวเท่านี้ค่ะ ตัวเลี่ยๆกันกับเด็กๆทั้งสี่เนี่ย มี3ตัวนะคะ นุกให้อาหารเขากิน 3 วันแล้วนะคะ 3 วันแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ ถ้านุกไปอีกนะคะ นุกก็ว่าเย็นนี้นุกจะไปอีกนะคะ เชื่อไหมนุกไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะว่าอยู่ทุ่งนามันก็เปลี่ยวเนาะ นุกก็เอาอาหารเทใส่ถาดที่คุณป้าเขาส่งมาให้นะคะ ถาดอาหาร ที่เป็นถาดพลาสติกอะเล็กๆ เทให้เขากินเขากิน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 นะคะ อาหารเปียกนะคะ อาหารเม็ดนุกก็เทให้มันเป็นบ้านลักษณะที่แบบว่าเป็นปูนแล้วมีประตูรั้ว เป็นลวด เป็นลวดเป็นตาข่ายตาข่ายอะค่ะ เป็นลวด มันยื่นเข้าไปให้แมวได้นะคะ แมวเขาก็กินนะคะ แมวเขาก็กิน อุ้ยอันนี้มาดูเด็กๆ <laughs> น้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อยบ้างนะคะ พากันแข็งแรงแล้วนะคะ พากันกินอาหารกินนมแม่แข็งแรงแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ คือน้องอาจจะถูกเอามาเลี้ยงไว้ให้เฝ้านาเฝ้าบ้านอะไรอย่างนี้สักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้นุกก็รู้จักเจ้าของเขานะคะ เขาเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้มากินมานอนเป็นประจำ เขาจะมาพักเวลาที่เขามานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านหลังที่นุกพูดนะคะ ว่าเขาเอาแมวมา เอาลูกแมวมาไว้3ตัว เป็นตัวเมียหมดเลยนะคะ นุกเห็น3วันแล้วนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันที่4นะคะ ถ้านุกไป นุกก็จะเอาอาหารให้เขาเป็นวันที่4เขากินอาหารเปียกกันนะคะ อาหารเม็ดเขาก็กิน น้องก็น่ารักดีนะคะ น้องก็น่ารักดี เป็นลูกแมวนะคะ เป็นลูกแมว แต่ไม่รู้ว่าแม่เขาอยู่ไหนนะคะ ไม่เห็นแม่เขาสักทีนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ถ้านุกไปนุกจะถ่ายคลิปให้ชมนะคะ เย็นนี้ไปทุ่งนานะคะ คือไปหาเด็กๆค่ะ คิดถึงพวกหมาที่ทุ่งนา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ